สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้ เราก็ยังอยู่ใน map Cabana Republic เช่นเดิมนะ ซึ่งเราอยู่กับคุณ เราอยู่กับคุณเฟอร์กลี่นะ วันนี้เล่นเป็นพันธมิตรสีน้ำเงินที่ฝั่งซ้ายนะ ปกติเขาจะเล่นสีเขียวนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณโซโฟรเนลนะ ใช่ไหม ใช่ โซโฟรเนล เป็นพันธมิตรสีเขียวนะ อยู่ที่ฝั่งขวานะครับ สาเหตุก็อาจจะมาจากการที่คุณโซโฟรเนลเนี่ยเลือกสีเขียวนะ คุณเฟอร์กลี่ก็เลยต้องเล่นสีน้ำเงินนะ อ่า อันนี้ข้อสันนิษฐานล้วนๆเลยนะฮะ อ่า อ่ะ ช่างมันนะครับเรื่องนั้น แต่ที่แน่ๆนี่คือมีการเปิดเป็น เอ่อ โรงทหารนะ ก็ ก็ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ตามสูตรปกติของพันธมิตรนะฮะ เวลาที่พันธมิตรเจอกันเองเนี่ยเขาจะเล่นทัพบกเป็นหลักนะฮะ ไม่ได้ขึ้นทัพอากาศนะฮะ อ่า แล้วก็มี engineer ออกมาด้วยนะครับ เพื่อเอามายึดบ่อน้ำมันนะ ซึ่งอันนี้ก็เราก็รู้ๆกันดีนะ ว่าแต่ฝั่งสีเขียวนี้เขาสร้าง engineer ด้วยหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงเพิ่งจะมานะ อ่า ก็ถือว่าเป็น เอ่อ จะบอกว่าเป็นเรื่องปกติมันก็ใช่แหละ อืม คือหลักๆเลยนะ สร้างโรงทหารออกมาแล้วเนี่ย ต้องสร้างหมาออกไป scout นะฮะ ไปเปิด map นะครับผม แล้วก็อาจจะมีการสร้างทหารออกมานะฮะ ออกมาตาม หรือไม่ก็เป็นการสร้าง engineer ออกมาก่อน ข้อดีคือถ้าคุณสร้าง engineer ออกมาก่อนเนี่ย คุณสามารถที่จะส่งไปยึดน้ำมันได้ เอาไปยึดบ่อน้ำมันได้เร็วไง ก็จะเป็นผลดีในเรื่อง economic นะฮะ แต่ข้อเสียคือคุณจะไม่มีทหารไว้ป้องกันบ้าน แต่ถ้าคุณสร้างทหารออกมาก่อน คุณก็จะมีทหารไว้ป้องกันบ้าน เผลอๆเอาไปบุกได้ด้วยนะ แต่ว่าคุณจะยึดบ่อน้ำมันช้าแค่นั้นแหละ ส่วนฝั่งสีเขียวนี่ก็บ่อน้ำมันเนี่ยก็จะมาช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเปิดด้วย Peacekeeper อย่างเยอะเลยนะฮะ มีการจับยัดเข้าตึกนะจุดนี้ด้วยนะ ขออนุญาตกดดูซิ หลังนี้มีสาม หลังนี้มีหนึ่งคน โอเค หลังนี้ยังไงเนี่ย หมาฮะปะทะกันแล้วยังไงครับ ตรงนี้มี Peacekeeper วิ่งเข้ามาหนึ่งคนหมา อุ้ย โดนเป่าทีเดียวแตกเลยนะ อ่า เป็นอาวุธปืนลูกซองนะ damage มันก็จะเยอะกว่าอาวุธปืนกลนะ อันนี้คือตามระบบเกมเลยนะ แต่ว่า เอ้า คนนี้โดนสวบตาย โอเค แล้วก็วิ่งออกนะฮะ ฝั่งสีเขียวก็สร้างหมาออกมาวิ่งตามเลยนะครับ แล้วผมชอบภาพ portrait ของหมาในเกมภาคสามมากเลยนะ คือแบบมันเห็นเขี้ยวชัดเจนมาดู เออ มันอ้าปากแบบ นั่นแหละ น่าเกรงขาม <laughs> อ่า โอเค อ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ย้าย เอ็ม ซี วี มากลางณจุดนี้นะฮะ หลังจากที่สร้างท่าเรือแล้วนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง โอเค เล่นทัพเรือนะฮะ กับ เอ่อ โรงทหารนะฮะ ดูทรงแล้วจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินย้ายมาเพื่อที่จะทำการขยายฐานนะฮะ expansion นะฮะ โรงเก็บแร่นี่ยังไงก็ต้องมานะครับ แล้วตรงนี้ยังไงอะไรเอ่ย โอ้หมาฝั่งสีเขียววิ่งมาเอ้ยว่ายน้ำมาสเกลนะฮะ แต่เจอ Riptide ก่อนนะก็เลยโดนยิงตายไปตามที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ โอเคแล้วยังไงครับ ตรงนี้ Riptide ฝั่งสีน้ำเงินอ่าอีกคันนึงก็ลงมานะฮะ มาประชุมกัน <laughs> มารวมทัพกันนั่นแหละ ฝั่งสีเขียวว่าไง โอเค เครื่องบิน เครื่องบินทิ้งระเบิดมาแล้วนะครับเงียบหย่อนลงไปสามลูกเน้นๆไม่พังนะ อืม โอเค ท่าเรือ โอ้ไม่ใช่ท่าเรือนี้สนามบินฮะ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างเครื่องบินนะฮะ ก็ต้องก็ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ ผมจะพูดทำไมวะเนี่ย เฮ้ย Vindicator มาอีกหนึ่งลำ โอเค เรียบร้อยครับ จี จี ฮะ ไม่รอด <laughs> อย่างที่เห็นนะครับ Riptide โอ้โห ลงไปแล้วนะ เลือดเหลืออยู่นิดเดียว อ่ะ เดี๋ยวยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ขยายฐานเสร็จปุ๊บ พับเก็บเลยนะ อ่า แต่ว่าลักษณะนี้เนี่ยจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่ถ้าคุณต้องการที่จะขึ้น tech มากกว่า tier หนึ่งนี่คุณจะต้องดึง เอ็ม ซี วี กลับมากลางในบริเวณที่มันส่งข้อมูลมาถึงนะ นั่นแหละครับ อันนี้ข้อเสียเลยนะฮะ ส่วนฝั่งสีเขียวนะ ตัดสินใจขยายฐานขึ้นมาด้านบนนะ อ่า ใช้การขยายฐานบนบกนะฮะ ไม่ได้ลงน้ำแล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ย Vindicator เอ้ยไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ เครื่องบินอพอลโลนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินนี่วิ่งกลับบ้านก่อนนะฮะ บินกลับบ้านก่อนแล้วตรงนี้ โอ้โห Peacekeeper อย่างเยอะเลยนะ Riptide น่าจะสู้ไม่ไหวนะ ถ้าเข้าไปเนี่ยผมว่าโดนยิงแตกหมดแน่นอนนะ แตกแตกหมดก็มีอยู่คันเดียวนี่หว่า นั่นแหละนะฮะ โอเค อ่ะ ตรงนี้ว่าไงครับ อพอลโลสี่ลำเลยนะ เอาอย่างนี้เลยนะครับ คุณไม่เล่นสาย Vindicator นะฮะ ไปเล่นสายอพอลโลนะฮะ ซึ่งแปลกนะ ปกตินี่คือ ไม่น่าจะต้องปั๊มอพอลโลมาเยอะขนาดนี้นะ แต่ว่าผมก็เข้าใจได้นะว่าเขาต้องการที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อเคาน์เตอร์กองทัพอากาศของฝั่งพังพังทุยของฝั่งสีเขียวนั่นแหละนะฮะ ส่วนตรงนี้ยังไงครับ Peacekeeper โอ้โห เคลียร์บ้านเลยนะ เข้ามาอย่างนี้เน้นๆเลยนะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาก็มาเติมนะครับผม เรียบร้อย สรุปก็เคลียร์ได้ไม่หมดนะฮะ อ่า อ่ะ ส่วนตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีน้ำเงิน อุ๊ย เดี๋ยวนะ สีน้ำเงินเอาอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้โห เอา เอ็ม ซี วี มากางอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าการกางอัดหน้าบ้านนะ โอเค สร้างป้อมขึ้นมาแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะ โอ้โห ข้างๆโรงไฟฟ้าเลยนะ หลังต้นปาล์มนะ ต้นมะพร้าว ต้น ต้นปาล์มอะไรสักอย่างนะ ไม่รู้ว่าต้นมะพร้าวหรือเปล่า โอเค Vindicator มาตามเก็บงานเรียบร้อยนะ ฝั่งสีน้ำเงินบอกว่าไม่เป็นไรนะ ทำลายได้ก็สร้างใหม่ได้นะ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินขนาดนั้นไง มาแล้วนะ โอเค แล้วก็ยิงอัดเข้าไปที่ทหารนะ แต่ตรงนี้ทหารจะเปิดเลเซอร์ โอ้โห เสียเวลาเล็งนะฮะ โอเค คนนี้เล็งได้นะครับ สแปมจรวดอัดเข้าไปรัวๆนะ แต่ก็ไม่ทันนะ โอ้โห เรียบร้อย ฝั่งสีน้ำเงินก็ต้องกดซ่อมเลยนะ ณ จุดนี้ ส่วนตรงนี้ยังไงครับ อพอลโลบินลงมาตรงนี้ แล้วตรงนี้ อืม มีฝั่งสีเขียว ฝูงบินฝั่งสีเขียวก็ตามมาด้วยนะ ตรงนี้ โอ้โห เกือบได้ Vindicator หนึ่งลำนะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็ต้องออกก่อนนะ เพราะสีเขียวเข้ามาสู้นะครับ ไม่ไหวนะสีน้ำเงินยังไงคุณก็ต้องออกนะฮะ ลงจอดเลยครับ ยังไงสนามบินโรงจอดอยู่นี่นะฮะ โอเค ต้องลงจอดนะครับ ลักษณะนี้ เออ ลงจอดที่โรงจอดนะฮะ อืม ต้องออกเสียงให้ถูกด้วยนะฮะ ไม่งั้นสับสนนะ โอเค ซ่อมแซมกันไปนะ ตานี้ดูทรงแล้วเนี่ยอาจจะยาวก็ได้นะฮะ อ่า เรียบร้อย ฝั่งสีเขียวสร้างป้อมขึ้นมานะ ตรงนี้ อู้ โรงทหาร เออ อย่างนี้เลยนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินนะ ชื่ออะไรนะ เฟอร์กรีนะฮะ สับสนนะฮะ โอ้โห Peacekeeper มีฐานแจ็บด้วย เปิดเลเซอร์ค้างไว้อีกนะฮะ ใช่ครับ มีหมาวิ่งเข้ามานะครับ ฝั่งสีเขียวเรียบร้อยครับ เห่าไป stun โดนหมดเลยนะ อืม แล้วอาวุธ melee อย่างหมาเนี่ยมัน one hit kill นะ ตรงนี้ยังไงเนี่ย ลำแสงแช่แข็งลงมา โอ้โห Peacekeeper แข็งไปสองคนนะฮะ กำลังจะสลับเป็นโล่นะ ดูทรงแล้ว ไม่ทันนะ ป้อมปืนมาแล้วนะฝั่งสีน้ำเงินนะจุดนี้นะครับ แต่ว่าหมานี่ โอ้โห วิ่งออกไปเจอป้อมสีเขียวยิงฮะ อย่างเดือดเลยนะ อย่างเดือด ตรงนี้ ยังไงครับ อพอลโลบินผ่านหน้ากล้องนะฮะ แต่ตรงนี้สีเขียวต้องดึง เอ็ม ซี วี กลับลงมานะ อ่า อย่างน้อยก็เพื่อจะได้สร้างป้อมปืนละมั้งนะ ป้อมปืนสร้างท่าเรืออะไรประมาณนี้ แต่ว่าท่าเรือนี้ก็ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ อ่า ต้องหวังพึ่งกองทัพทหารราบนะ ตรงนี้ อื้อ หมาวิ่งมาโดนเป่าทีเดียวแตกเรียบร้อยนะ อย่างที่เห็น แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย โรงไฟฟ้า โอ้โห เกือบพังนะฮะ โอเค กดขายทิ้งได้ทันนะ อืม มีโลมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ สีเขียว อ๋อ ตรงนี้เป็นท่าเรือ ผมนึกว่าโรงไฟฟ้านะฮะ ทีแรกขออภัยนะ ท่าเรือที่สร้าง Riptide แล้วก็ Hydrofoil ออกมานะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย อื้อหือ โลมา Peacekeeper นี่กระหน่ำยิงเข้าไปเลยนะ แต่ว่า damage ลดน้อยมากนะ ทั้งๆที่ มันน่าจะลดเยอะกว่านี้นะ โอเค โลมายังไงครับ โดนทิ้งระเบิดใส่ไม่ตายนะครับ อือ สรุปตายเพราะว่า Peacekeeper ที่อยู่ในบ้านนะ ตรงนี้มาครับ Peacekeeper เคลียร์เลยนะ โอเค ยึดบ้านนะ เรียบร้อย อ่า บนนี้อะไร โลมาของฝั่งสีน้ำเงิน เออ น่าจะส่งไว้เพื่อเปิด map บริเวณนี้นะ โอเค ตรงนี้ Peacekeeper สีเขียว มาจัดการป้อมปืนนะ แต่ว่าป้อมปืนนี้มันยิงเข้าเยอะอยู่นะฮะ อ่า อือสีน้ำเงิน ยังไงครับ เอาเสียป้อมไปแล้วนะ จังหวะนี้ต้องใช้ Vindicator หย่อนระเบิดลงหัวแล้วครับผม ครับ หย่อนลงไปสองลูกเน้นๆนะฮะ ไม่ตายก็แปลกแล้วนะครับ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวสร้างป้อมขึ้นมาบ้างนะฮะ โอเค สั่งยิงไปที่ เอ็ม ซี วี นะครับ และในขณะเดียวกันมี Riptide เข้ามาอีกนะฮะ Hydrofoil ด้วยนะครับ สลับไปใช้ตัวแจมอาวุธไหมยังนะฮะ ใช้ปืนกลต่อต้านอากาศยานอยู่ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวไม่ไหวนะครับ ต้องถอยก่อนนะ เพราะเจอฝูงโลมานะ Riptide บึ้มไปแล้วนะครับ Hydrofoil ตามไปนะฮะ โอ้โห เป็นภาพที่ ดูเดือดเลือดพล่านนะแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยอพอลโลบินเข้ามาโอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินอพอลโลเยอะมากนะผมว่าเกมมันอาจจะยืดเยื้อนะถ้าคุณสร้างอพอลโลมาเยอะขนาดนี้ อ่า ไม่มี unit ทำ damage เลยนะนอกจากพวกโลมากับ Riptide นะอ่า ประมาณนี้แต่ก็ ก็พอได้อยู่นะ โอเคตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีเขียวขึ้น tier สองแล้วนะฮะ tier สองแล้วเขามี production ไหมอ่ามีอยู่นะเป็น boot camp นะ boot camp tier สอง boot camp tier สองนี่จะสร้าง unit spy ได้นะซึ่งก็มีคุณสมบัติเหมือนภาคสองเป๊ะ นะฮะจริงๆมันก็ไม่เป๊ะหรอกอ่ามีเอฟเฟกต์ต่างกันนิดหน่อยนะฮะ อ่าแต่ว่า spy เนี่ยมันจะมาพร้อมกับ skill เอ่อติดสินบนนะก็คือคุณจ่ายเงิน ของคุณเนี่ยไป หนึ่งพัน บาทนะฮะอืมคุณก็จะได้ unit ศัตรูที่อยู่รอบตัว spy มาเป็นของคุณเองนะ ประมาณนี้แล้วตรงนี้ Vindicator เข้ามาอีกนะฮะหย่อนระเบิดลงไปใส่อะไรครับเนี่ย Riptide หรือว่า Hydrofoil ดูไม่ทันนะ โอเคตรงนี้ฝั่งสีเขียวกลับบ้านมาลงจอดนะสรุปเหลืออยู่ลำเดียวนะฮะ Vindicator ดูเดือดมากเลยนะเนี่ย ตรงนี้ยังไงครับปะทะกันแล้วนะครับอย่างดูเดือดนะครับฝั่งสีน้ำเงินนี้ได้เปรียบตรงที่มี Hydrofoil ช่วยยิงด้วยนะ โอ้โห จังหวะนี้ยังไงครับคุณยังจะเข้ามาอีกเหรอฮะฝั่งสีเขียวคุณต้องถอยออกก่อนนะ สีเขียวชื่ออะไรนะโซโฟรเนลนะ โอเคตรงนี้โรงไฟฟ้ามาแล้วนะเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีการเปิดท่าเรือตรงนี้ด้วยนะถึงว่าล่ะทำไมฝั่งสีน้ำเงินเติมเร็วจังนะ อ่าเขามี production ตรงนี้เพิ่มนะ อ่า ยังไงครับเรือพิฆาตนะฮะ Assault Destroyer นะมาแล้วนะ ขึ้น tier สองเช่นเดียวกันนะตรงนี้โอ้โหยุทธนาวีอีกแล้วนะฮะ อย่างเดือดนะอ่ะดีอยู่อย่างหนึ่งที่ฝั่งสีน้ำเงินนี่เขามี Hydrofoil เอาไว้แจมอาวุธอยู่นะฮะ อ่า แต่มันแจมอาวุธโลมาไม่ได้นะ อ่า มันแจมอาวุธได้เฉพาะพวกที่เป็น unit ยานเกราะหรือว่าสิ่งก่อสร้างอย่างเงี้ย อ่าสิ่งก่อสร้างที่ว่านี่ก็คือพวกป้อมปืนนะ อืม แต่มันแจมอาวุธน่าจะแจมอาวุธ เออสิ่งก่อสร้างที่มีทหารประจำการอยู่ไม่น่าจะได้นะ ผมก็ไม่เคยเห็นนะเพราะว่าเอาจริงๆคือตึก เอ่อพวก garrisonable building เนี่ย civilian structure เนี่ยสิ่งก่อสร้างพลเรือนมันค่อนข้างจะห่างไกลจากชายหาด นะฮะ คือถ้าเป็นเนี่ย เป็นกระต๊อบสองหลังเนี่ย Hydrofoil อาจจะยิงถึงอยู่นะ <laughs> ประมาณนี้นะโอเค เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความน่าเบื่อนิดนึงนะช่วงนี้ ได้ยังไงครับเนี่ยอพอลโลกะจะเข้าไปนะเจอทหารแจ๊บไล่ออกมานะครับผม บินกลับบ้าน อ่ากลับไหม โอเคเหมือนจะกลับแต่ก็ไม่กลับนะ ขึ้นมาณจุดนี้บินขึ้นไปสเกลนะครับผม อ่า อย่างดุเดือดโอเคแวบลงมาตรงนี้ แล้วยังไงครับโอ้โห มี Vindicator บินผ่านหน้าเอ่ออพอลโลนะฮะอพอลโลไล่ตามนะครับยิงอัดเข้าไปไม่แตกนะฮะ เลือดแดงนะครับผมเกือบนะครับเกือบเกือบนะ แต่ก็ถือว่ารอดอยู่นะตรงนี้ว่าไงครับปะทะกันอีกแล้วนะกลางน้ำนะฮะ อย่างเดือดเลยนะครับอย่างเดือดโอ้โหมีมีโลมามีจริงๆอาวุธนี่ก็เหมือนเหมือนกันนะอ่า แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวจะได้เปรียบตรงที่เขามีเรือพิฆาตนะเอาไว้ดูดพวก projectile ได้นะ projectile ก็คือกระสุนนะ นั่นแหละ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะเออ ตรงนี้ว่าอย่างไรมีมาเติมอีกนะโอ้โหแล้วกองทัพฝั่งสีเขียวนี่ยังใหญ่ โอ้มีท่าเรือสองท่านะฮะ สองที่เลยนะครับผมสองที่สองท่าสองหลังนั่นแหละ ช่วยกันผลิตนะฮะถึงว่าแล้วทำไมฝั่งสีเขียวมาเติมเร็วมากเลยนะ ตรงนี้สีน้ำเงินแอบส่งโลมาเข้ามา scout นะเจอป้อมปืนยิงอัดเข้าไป จี จี เรียบร้อยนะ ตรงนี้ว่าไงฮะฝั่งสีน้ำเงินสร้าง Cryocopter ออกมาแก้ทางนะครับผม ตรงนี้ Hydrofoil ปิดกั้นอาวุธป้อมปืนเรียบร้อยครับแตกนะฮะตรงนี้เข้ามาแล้วย่อส่วนไป หนึ่งลำนะฮะ Riptide เรียบร้อยครับผมโอ้โหสีเขียวนี่ไล่เคลียร์แบบชิวๆเลยนะณจุดนี้ แล้วฝั่งสีน้ำเงินนี่เขาจะแก้ทางไงฮะอาจจะต้องใช้ Cryocopter โอเคใช้ไม่ได้นะฮะบึ้มลงน้ำไปแล้วนะครับ กำลังจะอธิบายเลยนะต้องใช้ Cryocopter แช่แข็งก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยโจมตีอ่ะแต่ว่าตอนนี้เขาสร้าง เรือพิฆาตออกมาได้แล้วนะคุณเฟอร์กรีนะโอ้โห แบบนี้เนี่ยนานๆทีจะได้ฮะ จะบอกนานๆทีก็ก็ไม่เชิงนะแต่ว่าเอาเป็นว่า อ่าได้เห็นยุทธนาวีค่อนข้างบ่อยอยู่นะฮะแบบนี้ช่วงหลังๆมานี้นะ อ่าแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไปรบบนบกกันนะไม่บกก็อากาศนะทางน้ำนี่ไม่ค่อยได้เห็นนะ ตรงนี้ยังไงเนี่ยฝั่งสีเขียว Riptide อยู่สองลำแล้วก็ Dolphin หนึ่งตัว อืมโลมาหนึ่งตัวไม่รอดครับแตกแน่นอนฮะ Prospector บึ้มเรียบร้อยครับผม วิ่งหนีตายนะเข้ามาตรงนี้ ฝั่งสีเขียวกะจะเอาเรือพิฆาตวิ่งตามนะแต่ไม่นะครับผมเขาส่ง Vindicator มาทิ้งระเบิดใส่นะโลมาก็ตายไปด้วยนะ อันนี้ bug นะฮะ โอเคยังไงครับ Riptide ต้อง Riptide โอ้โหยิงโรงไฟฟ้าแตกเรียบร้อยครับผม เออ อาจจะต้องใช้ Vindicator นะมาเคลียร์นะ เพราะตรงนี้สร้างอะไรเพิ่มเติมก็ไม่ได้แล้วด้วยนะอ่าเรียบร้อยครับผมไปแล้วนะ Vindicator ได้ดาวเลยนะลำนี้ แล้วลักษณะนี้เป็นยังไงต่อครับฝั่งสีน้ำเงินขึ้น tier สามแล้วนะฮะ อยู่นี่นะฮะ ลานก่อสร้าง tier สามนะ Construction Yard อ่า unit tier สามก็ เรือบรรทุกเครื่องบินนี่แหละ อย่างที่เห็นนะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ ยิง อี เอ็ม พี ออกไปนะครับ บึ้ม จริงๆมันชื่อ skill ว่าอะไรนะ Blackout Missile นะ ก็คือ missile ดับไฟนั่นแหละ อ่า พูดง่ายๆ แล้วตรงนี้ อื้อหือ สลับกันแจมอาวุธ โอเค มันแจมกันเองไม่ได้นะ ตรงนี้เรียบร้อยครับผม โอ้โห แล้วเรือ เรือบรรทุกเครื่องบินมันอุตส่าห์ทำ stun น่ะ แล้วฝั่งสีน้ำเงินไม่เข้าสักทีนะ เรียบร้อยครับ พอสีเขียวกลับมาใช้งานได้ปกตินี่ก็ ใส่กันยับเลยนะ ตรงนี้ยังไงครับ มี Riptide กับ Hydrofoil ตามมานะ โอ้โห แต่ว่า Hydrofoil นี่ยิง มันแจมอาวุธเรือพิฆาต ไอเรือบรรทุกเครื่องบินได้ไหม ต้องมาดูนะ โอเค ตรงนี้ยังไงครับ อือหือ ตอร์ปิโดหมุนวนนะ แล้วก็บึ้มนะครับ ในที่สุด โอ้โห กว่าจะแตกนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยฝั่งสีเขียวเข้ามาเติมเรื่อยๆเลยนะ ยากอยู่นะสำหรับฝั่งสีน้ำเงิน อ่า อาจจะต้องใช้เนี่ยจรวด โอเค ไม่ใช่จรวดฮะ ตอนนี้สีน้ำเงินปล่อยหุ่นโดรนออกไปทิ้งระเบิดใส่เลยนะ จากเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ โอ้โห จุกหลบได้นะฮะ อือหือ นี่แหละฮะ คืออาวุธของ unit tier สามทางน้ำเนี่ย เรือ อ่า บรรทุกเครื่องบิน Aircraft Carrier นี่ก็เอาโดนย่อส่วนอีกนะฮะ เพื่อความรวดเร็วในการเคลื่อนที่นะ นั่นแหละ อาวุธของเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือ Dreadnought ของโซเวียต แล้วก็เรือโชกุนของญี่ปุ่นเนี่ย อ่า คุณสามารถที่จะหลบอาวุธมันได้นะ projectile มัน คือยิงออกไปแล้วมัน มันไม่โดนเลยไง เออ มันจะโดนพื้นที่ที่มันเล็งนะ เนี่ย แต่ว่าอย่าง อย่างเนี้ยทิ้งระเบิดใส่เนี่ยก็จุกหลบได้นะ เออ แล้วมันก็ โดนดูดไปหาเรือพิฆาตนะ ตอน ตอนนี้นี่ มันฝั่งสีเขียวนี่จะเอา เอ ซี ให้ได้นะ ไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ย่อส่วนแล้วก็ทำไมมันกระยึกกระยักอย่างนี้ล่ะฮะ เอ๊ะ ยังไง บั๊กหรือเปล่า ไม่รู้แล้ว แต่ว่าตอนนี้หุ่นโดรนก็โดนย่อส่วนได้ด้วยด้วยนะฮะ เรียบร้อยครับ เรือพิฆาตแตกไปอีกหนึ่งลำนะ ตรงนี้สีเขียววิ่งตามเรือบรรทุกเครื่องบินเลยนะ สุดขอบแมปนะครับ ไปไหนไม่รอดนะฮะ จี จี นะครับ เรียบร้อย ตายในสภาพแบบ ทุเรศทุรังด้วยนะฮะ โดนย่อส่วนนะ อืม แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ตรงนี้ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินใช้ Command Hub นะฮะ เพื่อที่จะสร้าง Seaport นะครับ แล้วก็ ทำลายโรงเก็บแร่ของสีเขียวไปใช่ไหม ถ้าดูไม่ผิดนะฮะ ตรงนี้สีเขียว โอ้โห ขาย Command Hub ทิ้งเลยนะฮะ หลังจากที่วางป้อมแล้วนะฮะ ไม่น่าจะได้ใช้ประโยชน์นะฮะ คิดว่า สีเขียวอาจจะคิดว่าฝั่งสีน้ำเงินสามารถทำลายฐานตรงนี้ได้อยู่แล้วนะ แต่ก่อนที่มันจะถูกทำลายก็ขอเก็บเงินก่อน <laughs> ประมาณนี้นะ ตรงนี้ยังไงเนี่ย ลำแสงแช่แข็งลงมา รถเก็บแร่แข็ง โรงไฟฟ้าก็แข็ง อือหือ ตรงนี้ เอ้า โดนอะไรยิง โอ้โห น่าจะโดน Peacekeeper ตรงนี้ยิงไหมเนี่ย เป็นไปได้อีกนะ อ่ะ มาดูกันต่อไปนะว่าจะยังไงนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ยังปะทะกันอยู่นะ แต่ว่าฝั่งสีเขียวนี่จะเสียเปรียบตรงที่ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขาสามารถคุมโซนได้เยอะกว่านะ ดูในดูใน minimap ก็ได้นะ มุมขวาบนนะ คุณจะเห็นว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่คือเข้ามาลุกล้ำอาณาเขตถึงขนาดนี้แล้วนะ แต่ว่าฝั่งสีเขียวนี่ข้อดีคือเขามีท่าเรือสองท่าตรงนี้นะ มีสนามบินด้วยนะ อู้เฮลิคอปเตอร์มาแล้วนะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงิน ฝั่งสีน้ำเงินมีท่าเรืออยู่แค่ท่าเดียวนะ การสร้าง unit มันก็จะช้านะ อืม unit นี่จะออกมาได้ทีละตัวนะ มาเติมได้ช้านะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่ไล่เคลียร์ฐานแบบชิวๆเลยนะฮะ โอ้โห ส่ง Hydrofoil มาแจมอาวุธด้วยนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะฮะ จังหวะนี้ Vindicator ทิ้งระเบิดลงไปไม่แตกนะฮะ โอ้โห แล้วยังไงครับ เข้ามาตรงนี้เจอป้อมปืน อ้าว แจม อ้าว แจมไม่ได้นะครับ โอ้โห Hydrofoil แตกนะฮะ อือหือ อย่างดุเดือดแล้วตรงนี้ว่ายังไงเนี่ย ตรงนี้แข็งนะฮะ ไม่ได้แตกแต่ว่าแข็งนะครับ รอ รอผู้มาสังหารนะ ผู้มาสังหารนั่นแหละ <laughs> อ่ะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห คุณทำอะไรเนี่ย ยื้อชีวิตตัวเองนะฮะ สร้างโรงไฟฟ้าขึ้นมา โอ้โห แล้วตรงนี้อย่างดุเดือด ยังไงครับ Riptide วิ่งผ่านด้านหน้าอย่างนี้ โดนไปสิฮะ ลำนี้เรียบร้อยครับ ยังไงก็ไม่รอด ตรงนี้ นี่เรือบรรทุกเครื่องบินปล่อยหุ่นยนต์ออกมาทิ้งระเบิดใส่ โอ้โห แต่ว่ามัน splash damage ไปโดนโรงไฟฟ้าของตัวเองด้วยนะ ต้องระวังนะฮะ ไอ้พวกอาวุธระเบิดเนี้ย มันสามารถยิง อ่า เป็น area damage ได้นะ Multi-Gunner Turret โดนแจมอาวุธไปนะ จรวดยิงไม่ออกนะผม เรียบร้อยบึ้มไปแล้วนะ ต่อไปยังไงครับ อืม Vindicator กะจะมาเก็บงานนะ ไม่ได้นะครับ เจอ Hydrofoil แจมอาวุธเข้าไปนะ จังหวะเมื่อกี้ โอ้โห โอเค อ่ะ เสียเงินยังดีนะ ที่เขามีท่าเรือตรงนี้นะ เขาจะได้ซ่อมแซมได้ด้วยนะ และในขณะเดียวกันนี้ ฝั่งสีเขียวก็บุกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ อพอลโลต้องบินมาเคลียร์นะครับผม ยิงเฮลิคอปเตอร์ไปหนึ่งลำอย่างนะ โอเค บึ้มแล้วนะ ตุ่ม อีกหนึ่ง หนึ่งลำก็กำลังจะตามเพื่อนไป เอาไม่ตามไปแล้ว โอเค <laughs> เข้าใจได้ เข้าใจได้นะ ตรงนี้เนี่ยเข้ามาอย่างเดือดนะครับ โอ้โห ไฟดับนะ จังหวะนี้ตกเป็นเป้านิ่งสิฮะ โดน blackout missile ไปนะ มันก็คือ อี เอ็ม พี นั่นแหละ เป็นการทำ stun ในสไตล์แบบฝั่ง ฝั่งพันธมิตรนะฮะ อืม โอ้โห แล้วเข้ามาถึงตรงนี้ เอา แล้วตรงนี้มี Riptide มาจากด้านบนด้วยนะฮะ แตกสิครับลักษณะนี้ โอ้โห ใช่ไหมครับ แล้วคุณไม่ยิงเรือพิฆาตก่อนนะฮะ damage มันเยอะอยู่นะ เรียบร้อยครับผม เออ ต้องให้บอกนะฮะ ต้องให้บอก <laughs> พูดเป็นไงแหละ จริงๆเขาเขาก็ไม่รู้หรอกครับ <laughs> อ่า ตรงนี้ยังไงครับ อ่า Advanced Technology ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด แถวๆช่อง ช่องฝั่งขวานี่แหละ เออ ตรงนี้ยังไงครับ โลมาแตกคู่ โอ้โห อย่างเดือดเลยนะ อ่า ป้อมปืนเพิ่มเติมนะฮะ <coughs> ขออนุญาตดื่มน้ำนะฮะจังหวะเมื่อกี้อ่ะ ยังไงครับเรือบรรทุกเครื่องบินปล่อยหุ่นโดรนทิ้งระเบิดออกไปโอ้โหแล้วมันยิงไกลมากนะอ่าหมายถึงว่าระยะทำการโจมตีนั่นแหละ โอเคโดนย่อส่วนปุ๊บตรงนี้หุ่นโดรน ไม่โดนไปด้วยนะฮะ damage ก็เข้านิดหน่อย แล้วตรงนี้ยังไงครับ โอ้โหแล้วตอนนี้เล่นมา ยี่สิบเอ็ดจะยี่สิบสอง นาทีอยู่แล้วนะเป็นเกมที่ยาวนานจริงๆนะ ช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะยืดเยื้อหน่อยนะแต่ว่าช่วงกลางเกมเนี่ยมาจนถึงช่วงเนี้ยมันจะ ดูเดือดมากเลยนะเพราะว่า production ของแต่ละฝ่ายนี่ก็เข้มข้นนะหรือเปล่าวะ <laughs> ฝั่งสีน้ำเงินมีท่าเรืออยู่แค่ท่าเดียวนะจริงๆนี่ควรสร้างเพิ่มอีกหนึ่งท่านะฮะ จะได้ช่วยกันผลิตนะครับผม อ่า เนี่ยมันฝั่งสีเขียวเนี่ยมีท่าเรือสองท่าอยู่อยู่ตรงนี้นะ อ่า อย่างที่เห็นแต่ว่าสีเขียวเนี่ยตัดสินใจอ้อมขึ้นมาด้านบนนี้นะ โอเคฐานนี้นี่อาจจะแตกไปก็ได้นะ แล้วก็ตูม อย่างนะโอเคตูมนะครับ command hub แตก โอ้โหฝั่งสีเขียวแก้แค้นนะดูทรงแล้วลักษณะนี้ โรงเก็บแร่อ่ะอย่างน้อยก็ขายทิ้งได้ทันนะ ไปแล้วนะฮะ รถเก็บแร่ ตรงนี้ยังไงครับลำแสงแช่แข็งลงมาโอ้โหเป็นลำใหญ่มากเลยนะ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวเห็นนะครับขายทิ้งได้ทันนะ เหลือแต่ริปไทหนึ่งคันนะที่มันแข็งนะ คือเอาจริงๆนะ อาลำแสงแช่แข็งนี่มันข้อดีอย่างหนึ่ง ก็คือ อ่านอกจากการทำให้เป้าหมายมันแข็งแล้วเนี่ยจะเป็นการบังคับให้คู่ต่อสู้เนี่ยต้องขายสิ่งก่อสร้างนะ อ่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โห เอ็ม ซี วี เกือบพังนะผม ฝั่งสีเขียวนี่ส่งกองทัพเข้ามาเคลียร์ได้ทันอยู่นะฮะ ถ้าไม่ทันนี่ก็เรียบร้อยครับไฟดับไปนะโดนของตัวเองด้วยนะครับ โอ้โหแล้วไปโดนอะไรไม่โดนนะโดนเรือพิฆาตนะครับผม เป็น unit ที่ มีเขาเรียกว่าไงราคาแพงนะ ก็เรียบร้อยไปนะจังหวะนี้ หุ่นโดรนบินมาอีกเรียบร้อยนะ ฝั่งสีเขียวเรือพิฆาตแตกไปก่อนนะฝั่งสีน้ำเงินก็เสียไปแล้วเช่นกันนะอย่างที่เห็นเลยนะครับโอ้โห อย่างดุเดือดนะฮะตรงนี้ยังไงครับริปไทเข้ามาแตกนะโอเคตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่ต้องวิ่งหนีตายนะครับผม โอ้โหเรือบรรทุกเครื่องบินโดนแจมโอ้เอ้าโดนสลับถูกสลับตำแหน่งนะฮะ อ๋อเป็น skill ของฝั่งสีน้ำเงินนะนั่นแหละเขาเรียกว่าไง Chrono Swap นะฮะ เป็น Top Secret Protocol นะน่าจะอยู่แถวๆน่าจะอยู่ช่องกลางมั้งจำไม่ได้ อ่าขี้เกียจเปิดดูนะฮะขออภัยนะครับผม ตอนนี้ต้องโฟกัสไปที่เป้าหมายหลักก่อนนะฮะ อือ อย่างดูเดือด Blackout Missile มาอีกแล้วนะดับหมดเลยนะฝั่งสีเขียวตกเป็นเป้านิ่งแล้วครับจังหวะนี้ ได้โอกาสแล้วครับส่ง Riptide เข้ามาเคลียร์เลยนะ แตกไปเรียบร้อยครับ อือ อยู่ในสุดท้ายของฝูงรบนี้นะ เรียบร้อยครับผมแล้วตรงนี้สีน้ำเงินเขาจะบุกคืนเลยไหมไม่ทราบนะแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้มี มีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านนะ ถ้าเสียงมันเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะ ห้ามไม่ได้จริงๆนะครับผม โอเคตอนนี้ สีน้ำเงินค่อยๆกระดืบเข้ามานะฝั่งสีเขียวโซโฟรเนลกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับผมโอ้โหเจอกองทัพ ฝั่งสีน้ำเงินขนาดใหญ่เข้าไปเนี่ยสู้ไม่ได้นะ จริงๆนี่คือ unit เขาหมดแล้วนะฝั่งสีเขียวนะเนี่ยคุณดูสิจำนวน unit นี่คือหล่นฮวบเลยนะช่วงนี้ นั่นนะครับก็เลยกดยอมแพ้ไปก็ยังจะดีกว่านะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณเฟอร์กรีฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม ไหนก็ดูทรัพยากรสิโอ้โห มาบรรจบกันตรงนี้นะน่าจะสลับกันแหละอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ